จำเรียบสู้ว่า สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นนะครับ โอ้ หมดครับหมดแบบนี้ นะครับไม่เหลือครับ ข้าวผม <laughs> หมดแน่นอนครับแบบนี้นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะทำให้มันตกใจแล้วให้มันบินขึ้นครับเดี๋ยวเราจะมาดูนก ดูนะนี่ โอ้ โอ้ดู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  ดู ดูเดี๋ยวมันก็ลง เริ่มที่เดิมครับ ไล่จากตรงนี้ก็ไปลงตรงนู้นนะครับเราไม่ได้มีเวลาอยู่ ทุ่งนาเราทั้งวันนะครับเพราะว่า หลายๆอย่างเนาะที่นาก็มีหลายที่นะครับ งานที่จะทำก็มีหลายอย่าง ก็ไม่ค่อยมา ไล่นี่เห็นไหมบินออกแล้ว เขา ครับแต่ก็ว่า เอายังไงเขาก็ น่าจะเหลือเก็บไว้ให้เรามากเลย <laughs> ดูไปแล้วเนาะ ผมก็ไม่คิดว่าจะออกรวงเร็วมากขนาดนี้นะครับ คิดว่าน่าจะออกพร้อมกับข้าวกข15ที่ไหนได้นะครับ ออกก่อนอีกครับโอ้เย่เลยครับ เนาะ ตัวไปหมดแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเดินหนีออกจากนี่ก็ มันก็ลงมาอีกครับ ดูครับข้าวอย่างสวยครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ นี่แหละครับ ดูครับข้าวอย่างสวยเลยนะครับนี่ ไปหมดแล้ว ดูว่าบางที่ก็หักคอร่วง โอ้เย่ นะครับ มีคนเดียวด้วยครับ <laughs> ยังไม่มีข้าวใครเกิดด้วยครับ ย้อนแสงหรือเปล่า ตอนนี้นะครับข้าวกข15ก็เพิ่งจะ แตกนะครับ นี้จนจะ สุกแล้ว <laughs> นะครับใส่น้ำนมเต็มเมล็ดข้าวแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ ก็ถึงเราไล่เขาได้เขาก็มากินเหมือนเดิมครับถึงจะเอาอะไรมาใส่ก็เหมือนเดิมครับ ก็แบ่งๆกันไปกับ สิ่งมีชีวิต <laughs> เย่เย่ ถ้ารู้แบบนี้นะผมจะไม่รีบหว่านเลยนะ <laughs> หว่านหลังเขา เอาสักเข้าพรรษาก่อน เนาะ เข้าพรรษา ไปประมาณเดือนหนึ่งก่อนเราให้ได้เดือนหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยหว่านข้าว โอ้ย นะครับ ก็ไม่คิดว่าจะออกรวงเดียวนะ120วันกับ120วันจริงๆครับ โอ้ ดู บางรวงก็ไม่เหลือ แต่ว่าโอ้โห นี่ถ้านกไม่กินนะพูดถึงนะครับ ถ้านกไม่กินเนี่ยโอ้ ยอดมากนะครับ เหลือเยอะเลยแหละ นู่นข้าวเหนียวอยู่นู่นครับ แปลงข้าวเหนียวก็ หนักเอาเรื่องเหมือนกันเลยครับอีกอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีใครหว่านข้าวกข15ด้วยครับแล้วก็ข้าวเหนียวนู่นครับ ก็เริ่มจะใส่น้ำนมข้าวแล้วเหมือนกันด้านนู้นที่นู่นเดี๋ยว ไปดูไหม ไปเดี๋ยวพาไปดูข้าวเหนียวสักหน่อย ไปเดินมา แต่ก็ยังออกรวงไม่หมดครับข้าวเหนียว เนี่ยข้าว มะลิ105ก็ กำลังจะ น่าจะใกล้ออกแล้วแหละ ประมาณวันที่10นี่ละมั้ง บินมาอีกแล้ว เย่เลยครับแบบนี้ นานแล้วครับที่ผมไม่ได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับที่ไม่ได้มาดู ครับ โอ้หญ้าสวยมากเลยเดี๋ยวต้องมาตัดเอาไปให้วัวเนาะ พรุ่งนี้จะได้มาตัดหรือเปล่าที่นี่ มีภารกิจอย่างอื่นด้วยครับแต่เช้าพรุ่งนี้ โอ้ฝนครับ จะฝนทำไมตรงเนาะ น้ำยังไม่ลดเลยครับฝนนี่ ลดแล้วแต่มันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยดูอะ เนี่ย ดูมันกินอิ่มจน อ้วน จนมันจะบินไม่ขึ้นแล้วครับนก กระจิบนี่ แปลงข้าวเหนียวครับ นี่เป็นข้าวเหนียวขาวครับ เหนื่อยด้วย เนี่ยอันที่มันนมๆอย่างนี้นี่คือเขาใส่น้ำนมแล้วนะครับนี่ เริ่มใส่น้ำนมแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่เต็มเมล็ด ยังนิ่มๆอยู่ แต่รวงอูสวยมากเลยครับนี่ ข้าวเหนียวโอ้โหเม็ดใหญ่ครับรวงยาวสวย นะครับ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> ยังไงจะเหลือเก็บไว้ให้เรากินหรือเปล่านกนี่ เนาะแต่มันก็ออกพร้อมๆกันกับข้าวกข15ครับตัวนี้ ออกพร้อมๆกัน แต่นู่นแหละครับนู่น ข้าว หอมมะลิหนองคายทางด้านนู้นแหละครับโอ้ จะลำบากใจเลยครับ ย้อนแสงหรือเปล่าเนาะ น่าจะย้อนแสงเลย รวงกูยาวสวยมากเลยครับ ดีใจครับ <laughs> ที่ตัวเองทำได้นะครับความสามารถของตัวเองล้วนๆนะครับ แถมหน้าดินเหนียวผมถากเอาไปปิดคะนาหมดแล้วครับ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าพอใจแล้ว นะครับ เดี๋ยวปีหน้าก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้อีกดีน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้ นั้นก็เป็นข้าวเหนียวดำครับยัง ไม่ได้นี่เลยยังมันเพิ่งจะตั้งท้องน่าจะออกพร้อมกันกับข้าวมะลิ105นั่นเลยครับ ไปคืนครับ เดี๋ยวเราจะดูนกมันบินขึ้นอีกสักรอบนะครับ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเดินไปเนาะ รอบไป นะครับ โอ้ ลมครับ เหนื่อยครับ <laughs> ข้าวโพดครับ หาให้เก็บกลับบ้านนะครับ <laughs> นกกินครับ อุ๊ย สำหรับคลิปนี้ก็อำลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ